การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ก็มีวาระพิจารณากระทู้ถามสดในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับโดยทางคุณวิสุทธิ์ชัยดรุณวันนี้เป็นประธานในที่ประชุมก็มีการพิจารณากระทู้เรื่องของการก่อสร้างอาคารสถานีตำรวจทดแทน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งรวมไปถึงแฟลตตำรวจด้วยนะครับโดยทางนายศิริโชคโสภาสสสงขลาพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าโครงการก่อสร้างดังกล่าวไม่น่าจะมีลักษณะหัวตามที่ทางร้อยตำรวจเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีกล่าวอ้างเนื่องจากบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดซึ่งชนะการประมูลได้เสนอราคาก่อสร้างเพียง ห้าพันแปดร้อยสี่สิบแปด ล้านบาทต่ำกว่าราคากลางที่กำหนดไว้ หกพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทคิดเป็นส่วนต่าง ห้าร้อย ล้านบาทนะครับและที่ผ่านมาบริษัท พี ซี ซี ก็มีผลงานในการก่อสร้างโครงการของรัฐทั้งโครงการบ้านเอื้ออาทรมูลค่า สี่พันสองร้อย ล้านบาทในสมัยรัฐบาลไทยรักไทย นอกจากนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผบตรยังมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะเป็นผู้พิจารณาและลงนามในหนังสือถึงพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผบตรในขณะนั้นเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ว่าได้เห็นชอบภายหลังมีการประกวดราคาเพื่อทำสัญญาก่อสร้างเป็นแบบรายเดียวซึ่งจากหลักฐานดังกล่าวจึงอยากถามว่าเหตุใดทั้งร้อยตำรวจเฉลิมและนายธาริศเพ็งดิตอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษถึงบอกว่าพลตำรวจพงศพัฒน์ไม่เกี่ยวข้องและที่สำคัญถ้าหากรัฐบาลชุดนี้เห็นว่าในเมื่อสัญญาก่อสร้างแบบรายเดียวไม่ถูกต้องทำไมไม่ดำเนินการยกเลิกสัญญาเพื่อบรรเทาความเสียหายแต่กลับไปขยายสัญญาให้กับผู้รับเหมาไปฟังเสียงของทางคุณศิริโชคในสภาในช่วงนี้กันนะครับเชิญครับ
ผมเห็นเอกสารนี้แล้วผมอยากจะฝากท่านรองนายกครับว่าทำไมท่านพงศพัฒน์ใจดำจังครับ เป็นคนเสนอเห็นชอบโครงการนี้ครับ โครงการที่ท่านต่อว่าว่าไปรวบรายภาคมาเป็น รายเดียวนะครับ เป็นคนเสนอเห็นชอบเอง แล้วก็บอกโครงการที่ชอบด้วยกฎหมายสมควรนะครับที่ต้องลงนาม แต่พอไปสมัครเป็นผู้ว่านี่แบบเฉยเงียบครับบอกให้ท่านชาริกกับท่านเฉลิมเนี่ยออกมา พูด เรื่องซึ่งผมคิดแล้วมันไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นผมถามท่านเฉลิมครับว่าท่านอ่านเอกสารนี้แล้วเนี่ยท่านยังคิดว่า พงศวัสดิ์ไม่เกี่ยวข้องหรือเปล่าครับ
ซึ่งทางคุณเฉลิมก็ชี้แจงแทนนายกรัฐมนตรีนะครับว่าโครงการนี้อนุมัติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผ่านไป หก เดือนกลับมีการเปลี่ยนสัญญาให้กับบริษัทเดียวเข้ามาทำเป็นเรื่องที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องตอบคำถามในเรื่องนี้ และพลตำรวจพงศพัฒน์ก็เข้ามาเกี่ยวข้องเฉพาะในฐานะเป็นประธาน ที โอ อาร์ ที่เสนอให้ดำเนินการแบบรายภาคแต่ต่อมาในภายหลังนั้นนายสุเทพไปเปลี่ยนรูปแบบซึ่งหนังสือที่พลตำรวจพงศพัฒน์ลงนามเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ก็เป็นเพียงขั้นตอนตามธุรการเท่านั้นไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับงานนโยบายไปฟังการชี้แจงของคุณเฉลิมในเรื่องนี้กันครับ
พงศพัฒน์เป็นประธาน ที โอ อาร์ เขาบอกว่าต้องรายภาค อย่าเหมารวม ท่านสุเทพก็อนุมัติ ไปเป็นที่เรียบร้อย ต่อมาภายหลังเนี่ยผมจะเรียนให้ทราบว่า มันมีนักการเมืองชั่วๆไปบังคับตำรวจเขาเล่าให้ผมฟังหมด ว่า ให้เปลี่ยนแนวทาง เอารายเดียว ท่านก็เลยบอกว่า ไอ้คนร้องทุกข์ทำไมได้งานก็ที่แรกมาตกลงผลประโยชน์กันไม่ได้ไง ก็มาร้องแปดราย พอตกลงกันเรียบร้อยพออนุมัติรายเดียวก็ได้งานไปทำ ทำไม
คุณเฉลิมก็ยืนยันนะครับโครงการนี้ไม่มีทุจริตอย่างแน่นอนส่วนการเข้ามาตรวจสอบของ ดี เอส ไอ ก็เป็นเรื่องขั้นตอนการสืบสวนสอบสวนแล้วก็มั่นใจว่าจะเอาผิดกับผู้เกี่ยวข้องในโครงการนี้ได้นะครับ